ค่อยๆทีละคนทีละคน ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดรู้เลยรู้เลยช่วงนี้
เห็นไหม
ทำอะไรก็เมียก็จับผิดไปหมด
โอ้ย
บอกแล้วสุดยอด
ตื่นก่อนเขาก็ไม่ได้ บนไปไหนไปทำอะไรมีงานเหรอแต่เช้าเนี่ย ตื่นแต่เช้าเลยรีบไปหาใครหรือเปล่า ใช่ไหม ลุกขึ้นมาก่อนเขาทำอะไรเสียงดังก็ไม่ได้ แค่เปิดประตูนี่บิดลูกบิดดังแกลกหันมาทำตาขวางใส่ ตกใจอะไรอะที่พูดในชีวิตกู พูดให้ฟังก่อน
เอาชีวิตผม
อาจารย์เคยเป็นอย่างนี้มา
ครับ
แต่หนูก็กำลังจะเป็นอย่างนี้
ครับผม
แต่ตอนนี้ต้องระวังระวังนะเห็นบอกว่าโกะจ๋าจะเริ่มมาถ่ายใหม่แล้วเนี่ยอันนี้เงินจะเยอะแล้วทีเนี้ย หนูก็จะได้ไปเมืองกาญอีกแล้ว
ได้ครับ
ติดต่อคนเก่าไว้เลย
ปากดีนะถีบบ้าน ลากป่านนี้ตายไปแล้ววะ
เดี๋ยวพ่อเอาของดีไปให้เดินทางไกลมันต้องมีติดเนื้อติดตัว
ได้ เลยลูก
อ้าวนั่งมองเลยช่วยพ่อทำงานสิ
อะไร
อาซาซีโม
อะไรพ่อ
อาซาซีโม
อะไรอ่ะ
เอาสายสิญจน์มา
ก็พูดดีๆจะพ่อใส่สีม่วงใส่สีม่วง Who understands? No one understands anything you say.
หนูจะมาเถียงอะไรเนี่ยนะริชแฟนกัน จะเอามึงจะดึงไปทำไมกูจะมาให้เขา
เมื่อกี้ตอนเอาสายสิญจน์อาจารย์พูดอะไรนะ
อาซาซีโม
อ๋อผมได้ยินเป็นสำนักเป็น4 โมง
เอาสายสิญจน์มาเอาสายสิญจน์มาภาษาเทพเองฟังรู้เรื่องหรอก เสร็จแล้วก็ปล่อยซิ เสร็จแล้วก็ปล่อยซิ
อะไรครับ
เสร็จแล้วก็ปล่อยซิ
ไปจะให้ไปขอบคุณมาก
โอเค
มาอีกคนนึงคนรวยภาคใต้ครับ
มาจากไหน
ภาคใต้ครับ
นี่แกรถล้มหรือเปล่าหรือว่า รถล้มหรือแก
แข้งคือข้อเข่าเสื่อมไปแล้วพ่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีน้ำมันทาให้หาย
มึงก็ให้กูมันเล่น
เล่นคนแก่ก็ไม่แต่งหน้าแต่งตา
อย่าไปฉีดโบท็อกซ์มาแล้วจ้ะหนูเว้ย
เล่นคนแก่เนี่ย
จะได้เหมือนเลย หูเหอต้องเหี่ยวไปหมดอ่ะ
ได้ มึงก็ทำถูก มึงก็ทำถูกแต่มึงก็ทำผิด ทำไมมึง
ขอบตา
กู
ไม่ไล่ไงไล่
ไหลขอบตาแจ๊ด
มึงมาไล่ที่หูกูแล้วมึงก็รู้ตรงหูมันล้างออกยาก โอ้โห
น้ำหมากย้อยอ่ะ
โอ้ย
คนแก่น้ำหมากย้อยกินแบบหกอ่ะกินแบบหกแล้วเธอ
หมากก็นั่งเคี้ยวกันนี่นอนเคี้ยวก็ไหลย้อนเข้าตาดิ
เอาเป็นอย่างนี้กันพ่อหนุ่มยายขอกลับก่อนแล้วกัน
ยายพ่อรออยู่พ่อรออยู่
เอาเข้ามาคุณยาย
ดีตา
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งนั่งนั่งจ้ะ
หมดละ หมดละ
ครับพ่อ
ใครเอาเขาลงไปทีได้ไหม นี่นั่งตรงนี้ไอ้เวรเอ้ย
ยาย
เอาซะฤาษีเหลือครึ่งตัว
หมดแล้วครูอาจารย์กู
ย้ายแก
เว้น
ย้ายแก
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี